สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 24 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ครับผมเลือกไปที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาเซอร์ไบจานคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 24 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสนะครับพวกเขาชนะ 12 เสมอ 6 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับโปรตุเกสบุกไปเยือนทางด้านโครเอเชียผลคือชนะมาด้วยสกอร์ 2-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 8 และแพ้ 10 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยเสมอ 4 และแพ้ 1 เกมครับผม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับอาเซอร์ไบจานบุกไปเยือนทางด้านลักเซมเบิร์กผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างโปรตุเกสนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้ผมจึงขอฟันธงไปที่ทางเจ้าบ้านโปรตุเกสสามารถเปิดบ้านชนะทางอาเซอร์ไบจานได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฝรั่งเศสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 24 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกัน1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรทีมชาติเมื่อวันที่ 8 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับฝรั่งเศสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนผลคือฝรั่งเศสชนะไปด้วยสกอร์ 7-1 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับ พวกเขาชนะ 13 เสมอ 5 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านฝรั่งเศสนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับฝรั่งเศสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสวีเดน ผลคือฝรั่งเศสชนะไปด้วยสกอร์ 4-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างยูเครนนะครับ พวกเขาชนะ 9 เสมอ 5 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 0 และแพ้ 4 เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างยูเครนนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับยูเครนบุกไปเยือนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ ผลคือแพ้ไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับพวกเขาพบกันมา1เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางเจ้าบ้านฝรั่งเศสชนะไปด้วยสกอร์ 7-1 วันนี้จากการที่ฝรั่งเศสต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูเครนอีกครั้งและผมเชื่อใจว่าวันนี้ฝรั่งเศสสามารถชนะได้อีกเช่นเดิมขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านฝรั่งเศสสามารถเปิดบ้านชนะทางยูเครนได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการ เวิร์ลคัพ แชมเปี้ยนส์ชิพ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบลเยียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวลส์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 24 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมนะครับพวกเขาชนะ 16 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านเบลเยียมนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับเบลเยียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดนมาร์กผลคือเบลเยียมชนะไปด้วยสกอร์ 4-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเวลส์นะครับ พวกเขาชนะ 11 เสมอ 6 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเวลส์นะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนั้นนะครับเวลส์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟินแลนด์ ผลคือเวลส์ชนะไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากข้อมูลบนเว็บไซต์นะครับไม่ปรากฏผลการแข่งขันผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมนั้นค่อนข้างดีกว่าวันนี้จากการที่เบลเยียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวลส์เชื่อใจทางเจ้าบ้านเบลเยียมครับขอฟันธงว่าทางเจ้าบ้านเบลเยียมสามารถเปิดบ้านชนะทางเวลส์ได้ด้วยสกอร์ 1-0 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ TDEDKICK.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ